จะหมอน้ำห้อนเพื่อจะลงน้ำทำไมจะต้มจะกินเบิดมื้อ
สุขสบายดีจ้าสบายดีตอนกินข้าวกินปลาทักทายสบายดีอยู่ทุกหมองทุกบอน
กับพงกับเพกินอะไรละ
บอส
จองมันจะเย็น
มามัม
สบายดีทุก
สบายดีไหมพี่
เพื่อนกับไป
คน
น้อง
สบายดีน้อง
ผ้าขาวใหญ่
โลดจ้า
เบากำยังบ่มาเบาเทินยังบ่
กินข้าวกันเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่
มา
ข้าวกันเด้
เอา
น้อง
อ กินปลาลุงกันแล้ว
มามากินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวเที่ยงน้ำกันแซ่บๆเด้
สบายดี
อมื้อนี้มีสุปหน่อไม้แล้วก็
อ่ะสบายดี
อืมเฮ้ย
Good afternoon
แกง ไก่
กินข้าวเด้อ
อืม Good afternoon
พอลุงกินข้าวเด้อไว้
พลาดล่มได้ลูก ที่ยับเข่าอีกแน่
กินข้าวเด้อ
นั่งห่างแท้ที่
เจอนี่แล้ว
บ่เฮิงอะไรแล้วของอยู่ตัวหนา
<laughs>
มากินน้ำเด้อ
เสียงหัวแล้ว
เบาที่กินแหนมเพราะว่าเพิ่นบ่กินไก่
อืม
กินแหนมกินสุปหน่อไม้ได้ กินบ่ได้แต่ไก่ล่ะ บ่สนใจปลาแดกมกนี่บ่เฮ้อ
ใครสนใจเฮ้ย
แซ่บจะให้ไปทอด
ลุงเพียงมีอาการปวดฟันอีกแล้ว
บ่ แจ่วยัง
กินร่วมไม่ได้
โอ้คือฟ้าตะวัน
ใครเนี่ยได้กินจำปลามาว่าเนี่ยเนาะสัตว์อด
ขอบใจทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเอฟซี
ผัวก็บ่ได้บ่มื้อนี้ ผัวก็บ่ได้เรา
ทุกท่านทุกคน ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์
มันก็เจ็บถึงกระทันหันเนาะ
บ่แล้วมันเจ็บเมื่อคืนนี่
นี่ป้าป้าเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะคือสิแม่นทั้งป้าทั้ง
มาใส่ขึ้นมาเนาะ
ยู เอสเอบ่หรือว่า
ถึงแล้ว
อืม
แขว
ทางใดเนาะถ้าเว้าผิดพลาดขออภัยหลายๆ
บุญ
เพิ่นคอมเมนต์มา
เออใช่
<coughs> พวก
ยัง
นั่งอยู่ไสล่ะ
นั่น
พอเฮาโลกาก็เว้าเว้าหยอกกันเนาะ
น้ำอยู่ใสแหละ
โอ้ยซุมเจ้าก็เว้าแท้
น้ำบ่
ซุมเจ้าก็เว้าเพิ่นว่าคันคัน
เออ ตักกิน
คัน
ตักกินเออปิดไว้ กินมาเบิดอะเทศที
เว้าหยอกกันพี่น้องเว้านัวหัวม่วนเนาะโลกามันเมื่อยก็เว้าหยอกกันไปนำ
ที่บอกว่าจะเทศเสียมได้บอกละอาจจะบ้าลงคือเก่าได้
<laughs>
กินบัด
ผักสั่งเนาะสุกหน่อไม้
อืม
อืม
ผักสังบ่มี
นี่อะไรนั่น
อืม
อืมมันบ่มีมาเฮือนมันอยู่ไกล
ยังเรียน
มันหิวแล้วตอนนี้หาหยังก็บ่หาแล้ว
บ้านอะไรปลาเลย
กินซัมมี่แล้วเนาะผัก <coughs> เว้าเรื่องผักมันก็บ่จบจักเทื่อแล้วผักธรรมชาติมันมี
มันเป็นน้ำเย็นค่ะ
เฮ้ยสวยน้ำเย็นอารมณ์ดูดู
หลายอย่าง
ที่สดร้อนๆคือเย็นไว้แท้เลย
งานเย็นได้ถวยบ้านนั้นมันยุ่งง่ายเลย แต่เต้นน้องไม่ให้กระตกคนกันอยู่ห่า
บอสมามา อิ่มแล้ว
ถ้วยอันเสาหลังปั้นให้คนละใบ ป้าเมาใบหนึ่ง
ตอนนี้
เออ ป้าดำใบหนึ่งป้านวลใบหนึ่งเสาหลังปั้นให้ <coughs> ซื้อมาแต่ฝั่งไทยเด้ถ้วยกาไก่
นี่เอาถึงเลย สองอันเลย
แกงหน่อไม้กินจนว่า
อ่านานเย็นนานเย็น
ขั้นเป็นหางแพงก็เป็นหางหางแพงเลย
จนอิ่ม
ใบละร้อยคุณประจัก
ข้อนี้มันเขียวหายสองใบ
หึ
ไม่เขียวหายสองใบถวยื
อ มแม่เคี้ยวเอาให้อืม
อืม ไก่หน่อไม้
อืมมันบ่มี
ส้มแห้งสาวเอ้ยแกงไก่กัน
เต้
สมบ่
ไม้มาขูดหน่วยหนึ่ง
สะออนบักกูดบ่
หัวหน่วยใหญ่ให้ตรวจลงเลย
จะแหละอยู่เนาะ
แมว
อันแกงสุก
มันส้มแห้งมันบ่นัว
คันสมแห้งเขาต้องเติมน้ำตาลหน่อยหนึ่งมันจะสิเข้ากัน
ส่วนจะแหละจะแบบมาไว้
เติมน่ะนะจะนัวเกลือค่ะ
ไม่มันต้องน้ำตาลได้คันมันสม
ส้มแห้ง
น้ำตาลนิดนึงนั่นแหละ
โครงไก่อันนี้พิเศษอันนี้สี่ลาย
เออสีหลาย
พอกิน
พวกเศร้าพวกจะบุก
สิบห้าแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยมันแพงค่ะ
ที่หมาน่ะ
อืม
อืม พอกินแล้ว
เจ้าลุงที่สิบ่อิ่มซะนะ ฮะ
เดินนางเลยเดิน
ไผ่และแหนมน่ะ
ใครเรา
ก็ไข่และแหนมห่อเดียวนะ
ผู้อิ่มกันน้ำไม้หัวมันแล้ว
ว่าแล้วนี่เอาสองห่อ
เอาดินางตรงนี้
<laughs> แล้วจอยว่ากินหนังเนี่ย ซุปหน่อไม้กินซุปหน่อไม้
อืมเฮ้ย
ห้อย ก็สิบ่อันน่ะก็คิดว่ามีสองอย่างแหละเนาะเรากินได้ซุปหน่อไม้กับแหนมว่ะ
อืมเมื่อนี้ถ้าพ่อผ้าขาวมันว่าง
เป็นยัง
เชิญ
ครับ
ไอ้กับ
ตอนเที่ยง
อืม
แมน
เจ้าหยาดกันกินยำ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 
เออ บ่มีผู้เขามา ขาดไปสามคนผู้หนึ่งยังบ่ทันมาแต่เลี้ยงงัวผู้หนึ่งบ่ทันมาแต่นา ผู้หนึ่งปวดปวดฟัน น้องบอส เท่าบอส เท่าบอสสบายดี บอสเอ้ย
อืม
พี่ช่องของป้าเม้านี่เด้ลูก
ขึ้นมาเลยไหมเฮ้ยขึ้นมาพี่เฮ้ย
นี่ช่องป้าเม้าได้นี่ แบดเบิด
แม่นไปได้
มามามาสบายดีป้าเนี่ยมา
สบายดีไปแล้วแต่ว่า
สบายดีแล้ว พี่มาลูกมา สบายดีมาลูกมา
โน่ โน่แล้ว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 กันโน่แล้ว
มาคอยจะไปทุบใหม่ๆนางเข้มนะ
หนังอะไร
อืม
เออ
เออ
ได้สูตรมาเฮ้ย
ใส่น้ำตาลใส่เป็นนัว
มาแต่เรื่องจันทร์บ่ เงานางเวียงจันทน์นั่นน่ะนั่นมันอ่อนนุ่ม
อ่อนนุ่มแบบบ่ต้องอันตากก็ได้ใส่กระปุกไว้อยากเอามาจีรสนุ่มๆ
อืม
ของเอื้อยได้ตำ
แช่น้ำปลาไว้แห้งคัก
นาง
มันจังบ่มันจังบ่แข็ง
น้ำปลา
ของเอื้อยดำตะไคร้ตำใส่ตะไคร้อย่างดีเอาตากใส่กระด้งไว้
เนาะ
ดำปื้อปื้อ
อย่างนี้
หอมหอมตอนตำนะ
โอ้ยเจ้ามันจาง
มักแซม
เจ้าสิไปเห็ดธรรมดานี่บ่ได้แล้วกินเข้มแห้งๆพวก
เอ อ อีหลีติ
อืม
เห็ดเห็ดธรรมดา
น้ำเค็มแล้ว
โอ้ยธรรมดาน่ะหนาวเบิด ถ้าไปเห็ดเข้มๆ
โอ้ โอ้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  บ่ได้บ่ได้ต้องดังไพ่กองใหญ่ๆพักกะจีซุ่มกันแล้วคะนั่นน่ะ
บ่แม่นเห็ดคือสิหลอดเด้อ
อืมเอ็งเลยคือสิหลอด
จะให้มันนัวก็ยังบ่ต้องใส่เกลือใส่แต่น้ำปลาใส่น้ำปลาไว้รสมัก
ว่า
โอ
ไว้
้
ใส่น้ำตาลใส่แป้งนัว มาจีนุ่มๆให้สุดหน่อไม้ของแซ่บคืออีแม่
เออบอสเอ้ย
คือแซ่บบ่จุ่มใหม่มันมันบ่จืด
บอส
ถ้าอีแม่เห็นนะแซ่บ
บ่ได้ขั้นได้เฮ้ยนี่
โอ้
บ่ได้เฮ็ดสูตรอีแม่
ทั้งสมทั้งสุดยัง
อู้ใส่สบู่เอออู้ใส่สบู่เอออู้ใส่จะนั่ง
บ่ต้มให้มันจืดเองจังมาอู้ใส่ยานาง ว่าบ่มีเวลาเฮ้ยเวลาบ่หลายบ่ได้คั่น
แม่แล้วขันขันแล้วเลยมาต้ม
ว่าสูตรอีแม่น่ะคั่นทิ่ม
ใส่จะนั่ง
คั่นน้ำขมหลายๆน้ำคั่นทิ่มแล้วมาอู้ใส่ยานาง แต่เก่าก็เฮ็ดแนวนั่นแหละอันนี้บ่ได้เฮ็ดตาม พัดแต่อันนะฮะกระต้มเที่ยวนี่แหละ
มันสม สมไม่สม
มันคือสมเนาะแท้บ่ได้ใส่หยัง
เคยถามหาหน่อไม้จะได้เผาแล้วค่ะ
มันคือสมแปลกประหลาดแท้
ขั้นจุ่มอย่างแซ่บ
อืมท่านจำกระจาย
บอกเราแล้วพ่อเด้อหน่อไม้ต้องหามาพ่อเลย ได้ชิมหาทง
น้ำมันสมเด้อ
ทำไมส่งกันซ้ำปุ๊กอะ ทำไมดอนกับชิมหา
อ๋อ
ปลา
ยังพยายามได้หนังได้ล้างหนังอันนี้ยังยังบ่ได้
เปื่อย
กำลังสิเตรียมลงพี่น้องฝนตกหลัดทาง ฝนตกหากะหยุดเอ้ย ฝนตกจ้าฝนตกเพิ่งจะหยุด เตรียมตัวเตรียมใจลงให้นา
แม่
น้องบอส บอสเอ้ยบอส
เห็นบ่
บอสเอ้ย เอาไปยังคือเซเวอยู่นะ
ตาคน ตาคนไปยังคือชุกบัดนี้ บ่นาง
<laughs>
โลกสลายมาเยือน
สิวป้าเมา แล้วใส่กัน ตรงนี้ใหญ่บ่ล่ะ
ฮะ
โชคใหญ่แล้วใส่บ่ล่ะ
สินบางบ่ ตายแล้วบางขนาดนั้นเลยเลยค่ะ
ก็มายืมดีตรงประตูนี่
จริงเหรอ โอ้ยไปส่องของแมนหันละ ยางลงมาจากเฮือนปลาดำเตรียมสิลงเห็ดเวียกตอนบ่ายพี่น้องหลังจากที่กินข้าวกินปลาพักผ่อนหย่อน อารมณ์ ทางเฮ้ยพาเบิ่งสิทาง ความเปื้อนความลื่น <laughs> เป็นตมเป็นโคลน พอแหละหอดเฮือนเซาซุย เป็นหินแห่เนาะเปื้อนเปื้อนเป็นจุดพี่น้องจุดใดที่มีหินแห่ กะสิผ่านไปบ่เปื้อนเนาะอันนี้ดินดากเอ้ย พลาดตึพลาดตื่นขับรถมากะ พาเบิ่งพาชมเส้นทางนำ ก่อนจะลงทำงาน ก่อนจะลงสู่งานต่อ คลิปนี้ก็จะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าในเด้อ สุดท้ายขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม แล้วก็ติดตามตลอดมาขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรือง เบิดสุขุสุขคนเบิดทุกท่านทุกคนสำบายดี